สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสายชาแซ่อึ้งค่ะ
ค่ะ และดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐณิชา สีม่วงค่ะ
และผมชื่อเด็กชายอดิศร สาธรนะครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนมาจากสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม สำนักงานเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครครับ พวกเราจะมานำเสนอหุ่นยนต์ที่พวกเราได้สร้างขึ้น ชื่อหุ่นยนต์นั้นก็คือ PORIFER AIR ครับ วัตถุประสงค์ที่เราสร้าง PORIFER AIR ขึ้นมามีอยู่ 2 ข้อก็คือ 1 เพื่อใช้อุปกรณ์ iKids สร้างโมเดลจำลอง PORIFER AIR 2 เพื่อนำเสนอแนวทางในการใช้งานของ PORIFER AIR กรองไวรัส และฝุ่นละออง PM 2.5 ครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสที่ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1960 แต่ไม่ทราบที่มาอย่างแท้จริงว่ามาจากที่ใด แต่เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งมนุษย์และสัตว์ ปัจจุบันมีการค้นพบแล้วทั้งหมด 6 สายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่กำลังระบาดณตอนนี้อย่างหนักเลยนะครับ ก็คือสายพันธุ์ที่ 7 ซึ่งถูกเรียกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั่นเองครับ แต่ในภายหลังมาตั้งชื่อให้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ คือโควิด-19 นั่นเองครับ ดังนั้นโควิด-19 กับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จึงเป็นชนิดเดียวกันนั่นเองครับ
โดยมาเรียฟานเคอร์โคโฮฟนักระบาดวิทยาได้กล่าวว่า เรากำลังกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่ว่า การแพร่กระจาย ทางอากาศและผ่านทางละอองลอยขนาดเล็กในอากาศ นับเป็นหนึ่งในรูปแบบของการแพร่กระจายโควิด-19 ต่อไปกล่าวถึงฝุ่น PM 2.5 เป็นฝุ่นละอองในอากาศที่มีขนาดเล็กมากๆ ด้วยขนาดที่เล็กมากๆของมัน เราจึงไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้าฝุ่นนี้มีปริมาณในอากาศที่สูงมากๆ จะดูคล้ายเหมือนมีหมอกหรือควัน โดยสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการเผาไหม้จากท่อไอเสียของเครื่องยนต์ หรือการเผาเชื้อเพลิงที่ใช้ในโรงงาน โดยฝุ่น PM 2.5 นี้ยังสามารถรวมตัวกันเป็นสารมลพิษ และด้วยขนาดที่เล็กมากจึงสามารถลอดผ่านการกรองของขนจมูกไปยังหลอดลม และลงลึกไปจนถึงถุงลมในปอด และยังทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย ในระบบที่มีผลกระทบมากที่สุดคือ ระบบทางเดินหายใจค่ะ
ค่ะ จากเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ผู้ทำโครงงานจึงใช้อุปกรณ์ iKids สร้างโมเดลจำลอง PORIFER AIR เพื่อนำเสนอแนวทางในการใช้งาน PORIFER AIR กรองไวรัสและฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ข้อมูลจำเพาะและคุณสมบัติ PORIFER AIR เป็นอุปกรณ์ที่ได้แนวคิดจาก Porifera ซึ่งมาจากภาษาลาตินหมายถึงสัตว์ที่มีรูพรุน เช่น ฟองน้ำ มีช่องว่างภายในลำตัว น้ำจะผ่านเข้าสู่ทางรูพรุน สู่ช่องว่างภายในลำตัว และผ่านออกทางช่องน้ำไหลออก การทำงานควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลเป็นควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงานการทำงานของหุ่นยนต์ หลักการทำงานของเพอริฟอร่ามีช่องว่างภายในลำตัว น้ำจะผ่านเข้าสู่ทางรูพรุนและออกทางน้ำไหลออก และช่องว่างภายในโมเดลเพอริฟอร่าโดยจะมีพัดลมเป็นตัวสูดอากาศเปรียบเทียบกับการทำงานของออสคูลัม
นี่นะครับเป็นปุ่มเปิดเครื่อง ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มเริ่มต้นการทำงานนะครับ ส่วนรีโมทจะคอยบังคับนะครับ จะคอยกรอง